สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ จะมีข่าวไหนบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นนะครับ ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ซึ่ง สองสาม วันนี้นะครับ เลื่อนไปไหนมาไหนก็เจอแต่ข่าวของหุ้น โอ อาร์ ทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้ก็จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะ เอ่อ เท่าที่ผ่านมานะครับ ก็มีเพื่อนๆถามคำถามนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีสิทธิ์ของหุ้น พี ที ที เนี่ย จะสามารถจองหุ้น โอ อาร์ ได้อย่างไรนะครับซึ่งวิธีการจองเนี่ยมันมีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะยังเข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงช่วงเวลาในการเข้าไปจองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเข้าไปได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเอามาเป็นวิธีการมาให้ดูละกันนะครับ จะพยายามรีบทำให้เร็วที่สุดเลยนะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆถามเข้ามาเหมือนกันก็เกี่ยวกับหุ้น โอ อาร์ นี่แหละ ก็คือถ้าไม่มีพอร์ตของบล.กสิกรไทยเนี่ย เราจะสามารถจองหุ้น โอ อาร์ ได้อย่างไรนะครับซึ่งจริงๆอ่ะมันจะมีอยู่ประมาณสามโบรกนะครับ ที่เขาเปิดให้เข้าไปจองหุ้น โอ อาร์ ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตามลิงก์นี้ละกันนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเข้าไปก็ลองกดเข้าไปดูข้อมูลอีกทีนะครับ อ่ะในส่วนของหุ้น โอ อาร์ นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะโอเค ทีนี้เรามาที่ข่าวของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ หรือว่าหุ้น CPF นะ ก็ได้มีการเสนอขายหุ้นกู้นะครับ ซึ่งก็เสนอขายเป็นวันแรกก็คือเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับ ก็คือวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยหุ้นกู้ที่เขาเสนอขายออกมานะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า รุ่นได้แก่หุ้นกู้อายุ ห้า ปีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้อายุ เจ็ด ปีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้อายุ สิบ ปีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้อายุ สิบสอง ปี ให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งทั้ง สี่ รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นการเสนอขายให้กับนักลงทุนทั่วไปส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือหุ้นกู้อายุ สอง ปี ให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันนี้ก็จะเสนอขายให้กับนักลงทุนสถาบัน แล้วก็นักลงทุนรายใหญ่นั่นเอง สำหรับวัตถุประสงค์ในการระดมทุนในครั้งนี้ของหุ้น ซี พี เอฟ นะครับ โดยการออกหุ้นกู้ ก็มีเป้าหมายเพื่อจะนำเงินมาชำระหนี้ที่ครบกำหนดแล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเอามาใช้หมุนเวียนภายในบริษัทนะครับ รวมไปถึงรองรับการขยายตัวของธุรกิจในอนาคตด้วยโดยที่หุ้นกู้ดังกล่าวนี้นะครับ ก็เสนอขายผ่านทางสถาบันการเงินทั้ง เจ็ด แห่งดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารออมสิน ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ธนาคารทหารไทย แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภักดิ์นะครับอ่ะ ใครสนใจหุ้นกู้ของ ซี พี เอฟ นะครับ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนึงละกันนะ หรือว่าจะเข้าไปสอบถามสถาบันทั้ง เจ็ด แห่งนี้ดูก็ได้นะครับ เขาก็น่าจะมีหนังสือชี้ชวนให้เราเอามาอ่านนะครับ ทีนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็จะพามาดูว่าจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย จะมีหุ้นตัวไหนบ้างนะครับ ที่จะขึ้น XD จ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้น อ่ะ มีตัวไหนกันบ้างนะครับ มาดูกันเลย เรามาเริ่มกันที่หุ้นตัวแรกนะครับ ก็คือหุ้น ที จี เอช หรือว่าบริษัทเครือไทยโฮลดิ้งจำกัดมหาชน ซึ่งก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับประกันชีวิตนะครับ ก็จะจ่ายปันผลอยู่ที่ หกสิบ สตางค์ต่อหุ้นขึ้น XD ในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็จะจ่ายปันผลในวันที่ ห้า เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยที่ราคาหุ้นในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบแปด บาทต่อหุ้น หุ้นตัวต่อมานะครับ ก็คือหุ้น อ หรือว่าบริษัท All Inspire Development จำกัดมหาชน ซึ่งธุรกิจของหุ้น อ นะครับ ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ โดยปันผลนะครับ ก็จะจ่ายเป็นหุ้นแล้วก็จ่ายเป็นเงินนะ สำหรับที่จ่ายเป็นหุ้นนะครับ ก็จะให้ สิบ หุ้นต่อ หนึ่ง หุ้นใหม่นะครับ ก็คือถ้าเรามี สิบ หุ้น เราก็จะได้หุ้นใหม่ หนึ่ง หุ้น ส่วนเงินปันผลนะครับ ก็จะได้หุ้นละ ห้า สตางค์นะ ซึ่งก็จะขึ้น XD ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็จะจ่ายในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยที่ราคาของหุ้นอในปัจจุบันนะก็อยู่ที่ สามบาท สี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น หุ้นตัวต่อมานะครับ ก็คือหุ้น Tasco หรือว่าบริษัท Tipco Adfund จำกัดมหาชน ซึ่งก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับยางมะตอยนะครับ อันนี้ผมน่าจะเคยพูดให้ฟังแล้วนะ สำหรับปันผลณปัจจุบันนะครับ ก็จะให้ปันผลอยู่ที่ สามสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ โดยจะขึ้น XD ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะจ่ายในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยที่ราคาของหุ้น Tasco ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท แปดสิบ สตางค์ต่อหุ้น หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือหุ้น ที เอส ซี หรือว่าบริษัทไทยสตีลเคเบิลจำกัดมหาชน ซึ่งหุ้น ที เอส ซี นะครับก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับสายควบคุมในรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะครับ ประมาณว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะ ซึ่งก็จะจ่ายปันผลอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ จะขึ้น XD ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนวันที่จะจ่ายนะครับ อันนี้ยังไม่ได้กำหนดนะ ราคาของหุ้น ที เอส ซี นะครับ อยู่ที่ สิบสอง บาทต่อหุ้น แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายนะครับ ที่จะขึ้น XD ในเดือนมกราคมนี้ ก็คือหุ้น บี ที เอส หรือว่าบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชน ซึ่งธุรกิจของหุ้น บี ที เอส นะครับ ก็ทำเกี่ยวกับรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็ธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยจะจ่ายปันผลอยู่ที่ สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ จะขึ้น XD ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะจ่ายในวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับราคาของหุ้น บี ที เอส ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ เก้า บาท หกสิบ สตางค์ต่อหุ้น โอเคครับ ในเดือนหน้านี้ใครอยากได้เงินปันผลไปใช้นะครับ ก็ลองมาพิจารณาจากหุ้นทั้ง ห้า บริษัทนี้ดูนะ ก็ยังพอมีเวลาให้เราได้ตัดสินใจอยู่นะครับ อย่างที่ผมบอกครับ เราอย่าดูแค่เงินปันผลแล้วก็ราคาอย่างเดียวนะ เราก็ต้องดูส่วนอื่นๆประกอบด้วยนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงของเราในการที่จะไปลงทุนกับหุ้นเหล่านั้นนะครับ อ่ะ ก็ลองมาพิจารณาดูแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ